สบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ดหยังกินแม่น้อย
ต้มหอย
สิต้มหอยพี่น้องอันนี้สิล้างหอยก่อน
น้องนัด
ล้างใส่เกลือเด้อพี่น้อง
ล้างเพื่อจะสามน้ำแล้วต้มใส่อันใบมะขามใส่หัวสิงไคพี่น้อง
แม่น้อยก็ใส่อ่าใบมะขามแล้วก็หัวหัวสิงไคเด้อพี่น้อง
ขามครับ ก็สิเอาหอยลงก่อน
หอมๆลงเลยบัดนี้อบบ่แม่นดิต้มบ่แม่น
อบกับต้มก็ใส่น้ำน้อยนึงเขาก็เออเพราะว่าหอยอันนี้เขาต้มโดนเติบหอยนี่ฮะ
คือกันแหละเนาะ เกี้ยแม่นตายเบิดเด้อเนาะแม่น้อยเนาะ
เอาไว้เฮิงมันสิตายหั้นนะเราเลยเฮ็ดกินสามารถใส่ผงนัวก่อนนะพี่น้องเราก็สิได้ใส่ผงนัวโรยลงไปนี่อ่าใส่เกลือนำเด้อพี่น้องเด้อให้มันเอาน้ำมาใส่เข้ามานี่
น้ำนิดหนึ่งพี่น้อง
น้ำให้อันผงนัวมันละลายเด้หามันก่อนนี่
ข้างหม้อแล้วก็เอาอันนี้คือหนาเลยพี่น้องอันนี้ก็ถาสุกบัดนี้พี่น้องน้องทองเห็นยังไงล่ะ
ได้จ้า
<laughs> ดุแถะมาสบายดีพี่น้องก่อน
สวัสดีป้าลุงสู่ทุกคนนะจ้า
เพิ่นเห็นแนวตัดหญ้าเพิ่นละอยากลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเข้าอยู่บ่ <laughs>
น้องนัดก็หั่นขิงให้แม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวระวังน้องนัดซอยขิงซอยแม่พี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องเท่าขิงพ่อว่าถึงนี้ไหม
หมดนั่นแหละ
พ่อบอกเขาว่าหามา
พอระหว่างรอให้หอยมันผดเฮากะสิอั่นมาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเด้อพี่น้องมาทำน้ำจิ้มจ้าแม่น้อยสิกินหอยเด้อมื้อนี้พี่น้องเลยน้องกินหอยไปก่อน
เลือดยังบอกกินหอยซะก่อน
โอ้ เตรียมเรียบร้อยแล้วเฮาก็ใส่พริกใส่กระเทียมใส่ขิงลงไปเด้อพี่น้องเฮาก็สิมาเริ่มตำระหว่างรออันหอยมันสุกทำน้ำจิ้มต่อเลยจ้าใส่น้ำตาลสามบวงผงนัวน้ำปลาเฮาได้นัด
หึ
เหลือบ่น้ำปลาเฮาโอ้ยตายเฮาเฮ็ดจั่งใดดีนี่ก็มาตำเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นะคือสิเผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ยหอยมันเจียนเพื่อเฮากันความคาวพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดเผ็ดๆใส่ขิงนำโอ้ยน้ำปลาหมดพี่น้องเอ้ยลืมซื้อน้ำปลาบัดนี้เราก็ใส่มะนาวลงไปเลยพี่น้องเราก็บีบมะนาวใส่เลยจ้าเฮ็ดส้มๆเพราะว่ามันนั่นหอยมันต้องเฮ็ดส้มๆมันจั่งสิแก้เลี่ยนเด้อพี่น้องมะนาวไร้เม็ดได้แม่น้อยซื้อมานี่ก็นัด
หมด หมด น้ำพดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ต้มหอยเซอรี่กับ แก้วขิงพี่น้องมามามาพี่น้องแล้วเรียบร้อยเลยไปไปกินนำกันเลยจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงทุกคนเลยจ้า
สบายดีอีกรอบเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮา
กินหอย
อลังการ งานสร้างพี่น้อง หอยหอยหอยพี่น้อง น้ำน้ำหอยนะ
กินหอยพี่น้องเอ้ย
โอ้รู้ว่าไงอะไรฮะมาได้กินลูกเลย ใส่นั่นขู่เฮา เป็นไอ้ทอง
แซ่บ
<laughs> เอาตาออกเด้อทองเด้อยัน เคยบ่เอาออกนี่นี่อยู่ในนี่
อืมไป เบิดแหละ
ฮะ หูอยู่บ่ทอง น้องนัดนี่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 ยังอันตุนเด้อันนี้แหละอันนี้แหละ
ขาดเลย
เอาตัวนี้แหละออก เบิ้งเบิ้งสิบอก เออเด้เด้เด้เออตัวนั้นแหละเอาออกเด้อยัน
เออ
เมา แก้วเฮาขิงเด้อพี่น้องเอ้ยแก้วขิงกับแก้วกระเทียมเด้อพี่น้อง
นี่ออกแบบเอาคู่
ฮู้บ่ฮู้
เอากินอยู่ลุงตัวเก่า
บ่
เอาแกะ
เคยกินอยู่เนาะแก้วนั้นอืม
ฮะ
สุดยอดเนาะแก้วสุดยอดเลยแซ่บแซ่บกินกิน กินหอยกินหอย
ตรงนั้นไปใส่หัววะ
<laughs> น้องนัทเดี๋ยวจะ เอิ้นเอิ้นไปตาม เจอไหมครับเนาะ หอยจูบก็มีเด้อหอยจูบกันหอยพวกเจ้างุ้มมาแหละ อืม เป็นหอยกระต่ายอยู่หน่วยหนึ่ง เติบหนึ่งนะ
นี่ก็บอกไว้หน่อย
แม่นแม่นนั่นแหละลูกน้องตัวนั้นแหละ มาเลยจ้าพี่น้อง
ตัวดำๆมันออก
อืม ตามันก็จะห้อง ย่านมัน
น้ำอยากไปน้อง
ย่านว่าเผื่อคนแพ้นะ มันยังเผื่อคนแพ้นะเขาเมา
หึ เดี๋ยวนี้
บ่กินบ่ได้อันนี้กระเต็กเลยอืมไข่มัน เมาไวไข่มันหากเห็นอัน ลุงเป็ดเจ้าเนาะ ทั้งตาทั้งไข่เรากินหมดเลยได้ทองอ่ะ
ก็คือละหมุมใส่หมุมใส่
บ่
เนี่ยอันนั้นนี่เราก็จิ้มแล้วมาจำเจียวเรากินเลย
หอยฮะ แล้วบ่อัน บ่เมาบ่ หม่อมเจ้ามันจะเล่นมัน
ไม่
จิ้มแล้วก็จิ้มแล้วก็จำขาวจำเอาเจียวจำขาวแล้วก็กิน
เอามาไม่เข่าคันอยากอะ บ่อยากเนาะ
กินนี่ก็อิ่ม
แซ่บบ่ทุเรียนน่ะ
แล้ว
น้องทองไปกินทุเรียนพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็อยาก
กินเอาสิ
แต่
มันก็อยากบ่ลูก
อยาก
กินหอยไปก่อน
<laughs> ยังบอก
เดี๋ยวสิซื้อให้กินดอก <coughs> เงินเดือนออกก่อนลูก ซื้อให้ยายเลยเด้เนาะเด้
แม่นยายเงินเดือนออกแล้วก็สิไปซื้อให้ยายกินนำพี่น้องเอ้ย
ยายเราก็ ซื้อให้ยายกินนำแล้วก็ให้ค่ายุบเราสิ
น้องทองได้กินแล้วแม่นบ่
ไปหาหมอ มันช่องได้กินหลายเติบบ่
เพิ่นได้กินนำสาวอ้นพี่น้องเอ้ย
มันจะอุ่นครึ่งหนึ่ง
เห็นในคลิปแล้วก็ เห็นในคลิปแล้วก็อยากพี่น้องเอ้ย น้ำลายสิเฮยแล้ว
อืมอืม อดเอาก่อนอยากอะได้กินอยู่ดอก เนาะทอง เดี๋ยวก็ซื้อให้กิน
บักโดนๆหนึ่ง
<laughs> มันโดน อดเอาเลยอาทิตย์ปลาย
รีบดก่อนเห็นได้แหละ
หมดดอกยังหมดดอกเดือนหน้ามันหมด
ไม่เอา
แซ่บเนาะทองเนาะ สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ ใครบ่ได้กินเสียใจเด้อหอยน่ะ
เอามาหมักปานใด
เอาน้ำออกกัน
แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บอยู่เพิ่นว่า
ถ้าสมมุติว่ามีคนให้เลือกเจ้าสิกินหอยกับทุเรียนสิกินอันใด
เว้าน่ะบ่เว้าก็กินทุเรียนเลยเนาะ <laughs> เนาะทอง
โดย
ทองเลือกหยัง
ทุเรียน
อืม <laughs> อันยังพ่อเขาเจอกินอยู่บ่ทอง มันแพงเนาะ
อืมเราสิเอาเงินไปไสขนาดเราก็ยัง
เราสิเอาเงินไปใช้เย
เราก็ยังยากเลย
ยาสูบแล้วก็ยังพอมันซื้อ มันจากกันยัง บ่ได้จังกินลูกเอ้ย ซื้ออันหมากใหญ่ๆเงินได้เงินก่อน แม่สิซื้อสองหมากเลย
ให้ยายหมากหนึ่ง
นั่ง ใส่พูเนาะ
ให้ยายหมากหนึ่ง
ยายยายหมาก
อ้นซื้อมาเรียนนะเขาให้เขาผ่าแข็งแข็ง
แข่งกันบ่อืมเราบ่แช่ไว้ก่อนเนาะ คันแช่ไว้อีกคืนนั้นนั่งในนมรส ปลาแซ่บเลย แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่บ่
แซ่บเลยเนาะทองเนาะ แซ่บ
ทางไทยคือสิถูกเนาะทุเรียน
ฉีดวัคซีนกับอาการนั้นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเราอาการฉีดวัคซีนน่ะฟังก่อน อาการก็ คือธรรมดาพี่น้องอยู่ซื่อๆเด้ออันหยังหักอยากเครื่องๆอยู่สักเล็กสักหน่อย อันหยังคือเขาว่าว่าย่านอันแพ้ย่านโศกตายไปซักรถพี่น้องกันไว้ก่อนนะคดีคือกัน ซักก็ดีพี่น้องเอ้ย
แม่เอาออกเลย
เอาตามดอกด้วยท้อง ส่วนอาการนี่
ไข่มันก็ออก
แพ้แพ้พังเบิ่งก้อนเนี่ย อันนั้นทางอาการข่อยนี่ธรรมดา บ่วินบ่ปวดบ่หยังได้พี่น้องเอ้ย
บางคนเขาเมื่อยได้ไหม
บางคนเขาก็สิย้านเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาเว้ามา หากบ่แม่น แม่บ่เป็นหยัง ครับผมมันนักแขนอยู่หน่อยหนึ่ง นักแขนข้างเขาซักอะไรพี่น้อง มันก็ นักอยู่ข้างเขาซัก อย่างน้องนัดน้องนัดบ่อยากบ่หอยค่ะ กินหอยก่อนลูก <laughs> ทองหัวเลย <laughs> เนาะทอง ทองคือการส่งขาดเลยเนี่ย จะสิไปซื้อส่งให้โยม ห้านเขาก็หัน อัดไปหมดพี่น้องเลย ไปตลาดครับ เขาเปิดห้านวันที่เช้านะครับเปิด
แซ่บป่ะแม่แจ่วก็แซ่บอยู่แต่
เฮ้ย
หอยน่ะบ่แซ่บ
แซ่บมาแจงเนาะ ป้าหอยบดแซ่บไปป่ะ น้ำทอง สุดน้ำหอยอะไรลูก
มันยังได้แกะอันนี้อีก แกะกินตุบกินตุบอะแซ่บอยู่
โอ้มันก็ย่านแล้วย่าน
เมา
เมา เอาบ่เคยกิน คือคนเขาเคยเขาก็ม่วนใจม่วนใช่ บ่เป็นหยัง คนคนเขาเคย
ไปล้างมือก็ได้
ยังไม่
จับมันมา
น้ำในอาหารมีบ่ เฮ้ย
นี่ล้างมือ มือพอมัน
จะไปล้างไหม เดี๋ยวเข้ามาเขา เอากินเขา
ตามเราอ่ะ
อืมตามน้อง หอยจุกแซ่บไปทอง
เขาจูบเนี่ยเหงาอะ
มันหนาวไวเนาะหอยจุกเนาะเขาค้างไว้ตั้งแต่มือเขางมเนาะ
เดินเดินเดินมาดีเดินเดินเดิน
มันไม่จูบ
อืม
ไม่จูบโลนะ
อืมจ้ะ
ลาเลยบ่ ได้
ลากะลาลูก
<laughs> วันนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพ่อวันแม่น้อยเด้อพี่น้อง
เน่า
ขอบคุณหลายๆจ้า
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบายนั่นลูกไปลูก น้องทองสูงผล